ต้องเงียบมันต้องเงียบแค่ไหนอะ
ไปแล้วนะ
ไม่กูอยู่นอกยานเปิดก่อนเปิดก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปด้วย
อ่ามีอะไรอ่ะ
นำดิ
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
แล้วผมนำเอง
กับระเบิดกับระเบิดแค่อย่าไปเหยียบตอนมันกระพริบอ่ะ
ปิดได้ปิดได้นี่ไง
หาหาหาท่อหาท่อท่อปิดยังเออ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว เฮ้ย
ต่อไปด้วยครับมอง
กับระเบิด กุญแจกุญแจมีระเบิดทางขวา ไปได้ไปได้ปะ
อย่าไปอย่าไปเหยียบตอนมันกระพริบอ่ะ
อันนี้คือเริ่มเซียนนะอันนี้คือเริ่มเซียน
ใช่ไหมพวกเราแม่งเก่งกันจัด
เสียงเริ่มเสียง
โอเค
ตอนนึงได้อีกนึง
ผมมือเต็มแล้วอะทิ้งได้แค่นี้
กลับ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 เลย
มาด้วยกันกันดิไม่ไม่ฉายมาด้วยก่อนโค้งเองมือว่างอยู่ โค้งมือว่าง
ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยผมเจอมอนเจอมอนเจอมอนมันถือถือถือพวกคนถือพวก
เฮ้ยทุบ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 
มามาลงไปลงไปลงไปสองให้สองให้
ทุบทุบทุบ
อยู่ไหนวะ
อย่าตีกันเอง
ทุบมันทุบมันทุบมัน
ไหนวะ
เดี๋ยวอย่าตีกู
ทุบมัน เฮ้ยมันตีผมมันตีผม
ตาย
เฮ้ยตายตายเอ
สวยอืม
อ กูตีโดนไอโคไอโคตีโดนกู
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาของ เดี๋ยวผมไปเอาเอาเอาไปฉายไป
แม่กูตีโดนมันกูเจ็บแล้วเลือดแดง
ไปเอาของเอาของมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาของเก็บ
พาพากลับหน่อยกูหลง
อ่ะคุณแม่เอา เอา
อ่าเดี๋ยวผมคือคุณโค้ชจะอยู่ต่อนะครับผมเลือดแดงอ่ะ เสียง เดี๋ยวซ้าย
ใช่ใช่เลี้ยว
ใช่
เนี่ย
ซ้ายเลี้ยวขวา
เหรอวะ
ผมแบบโคตรเซียนใช่เดี๋ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง
อืมโคตรเสียนโคตรเสียนมานี่ตามมา
มันต้องไปมันต้องไปทางซ้ายทางซ้ายไม่ไม่
เฮ้ยทางนี้ทางนี้เราเรากระโดดมา
ไม่เอาไม่เอากระโดดไม่ได้มันหนักมันหนัก
ตรงนี้ก็ไปเราเราเราไม่ได้เราไม่ได้โดดมาทางซ้ายนี่ไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเออ
นี่ไงนี่ไงเออเนี่ยระเบิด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  นี่มาทางซ้ายนี่เออนี่นี่แล้วก็ซ้ายอีกเออแล้วก็ซ้ายอีกไม่ใช่ละ
ขว
ขวา
เฮ้ยผมมืดผมมองไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะ
า ฮะ
ผมไม่มีไฟฉาย
ออกไปนะ
อ่าผมส่องส่องส่องหน้าเลย ตรงไปเลี้ยวซ้าย
อ่ะกลับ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 ครับกลับ
เออ
เชื่อเราเสียจังวะ
เจ้าของอย่างฟู
มือเราพอไหมเนี่ย
นี่ไงมอนไหนอะ ไหนมอนนะ
เออไม่เห็นมาเลยพวกมอนนี่มันกระจอกสัตว์
เออกลัวไง
คือต่อให้มาแล้วก็ฆ่ามันอยู่ดีอ่ะ
เรามันเซียนเกินว่ะ อ๋อเสียงจิ้งจกเหรอเสียงจิ้งจกคือมอนเหรอ อะไรวะน่ะ
ของมอนจิ้งจกเหรอ
เออ
ออนใหม่ไม่เหลือไอ้เต้นได้หยิบไอ้นั่นมาป้าป้ายอ่ะ
ยังยังของเต็มมือ เดี๋ยวเดี๋ยวกูทิ้งทิ้งพั่วแล้วกัน
ได้จะกลับไปเอาปะ
กลับกลับไปเอากลับไปเอา
จะกลับไปเอาปะ
อ่าไปไปไป
ได้ไปเอา
เฮ้ยเอาไฟฉายมาไฟฉายมาขอไฟฉายหน่อย
ไอ้ ไอ้เต้น
ทำไมต้องเป็นฉัน ฮัลโหลกูเรียกไอติม
หมาเกิดที่ยานหมาเกิดที่ยาน
ไม่จริงไม่จริง
ไอเติ้ลไอ้ชี้ยอย่าพูดเสียงดัง หมามันเกิดที่ช้าเลยสัตว์
เอาไอติมรสช็อก banana หรือกล้วยช็อกโกแลต
มึงหยุดพูดก่อนหมาอยู่เนี่ยข้างยาน
ไม่ หมากี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว แมวไอ้เติ้ลโดนหนอนแดก
แม่งเอ้ยเชี่ยแม่งจะทำไมวะ แม่งเอ้ย
เฮ้ยตรงนี้ล็อกตรงนี้ล็อก
ไปถึง
มีกุญแจปะโอเคโอเค
กุญแจมากุญแจมามีมีมี
สวยสวย
โอ้ย เขาเตรียมพร้อมว่ะสองคนนี้
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มันของดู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 
โอ้โหไอ้เติ้ลท่องไอ้นี่ด้วยว่ะค่อยมาเอาแล้วกัน
เออค่อยๆมาเอาเดี๋ยวคุณ
เอ้ยไอ้เติ้ลข้างข้างบนมีไข่
ไข่อะไรอ่ะ
เออ ที่ตีไข่
ไข่
อ๋อกูก็นึกว่าไข่ที่ตีไข่
ที่ตีไข่
เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอาแต่จบแล้วจบแล้วอยู่ทางซ้าย
เออเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยว
ทางนี้ทางนี้
ทางไหนนะ
เอ้ยอะไรที่พื้นอ่ะคุณได้เอาสองดิอะไรที่อะไรที่พื้น อ๋อน็อตน็อตน็อต
ถอยมาทางตัน
ไปได้นะมันทางทางกลับเราไงอันนี้คือ
มันทางเรามานะคุณแม่
เออทางกลับ
ใช่
นี่ทางนี้เลยทางเราไปไป
เออไปต่อไปต่อ เฮ้ยเจอกุญแจที่ผืน
เฮ้ยทางนี้ทางกลับทางนี้ทางกลับเห็นปะ
เออเห็นเห็นแต่แต่มันต้องกระโดดไง
อันนี้ก็กลับไปมันกลับได้สองทาง
ใช่ใช่ใช่จำไว้จำไว้จำไว้
อือฮึ ไม่เราก็อ้อมนี่ เฮ้ยเฮ้ยน้องเฮ้ย ไอ้เหี้ยแมงมุมไอ้เต้นช่วยด้วย
ตีมันตีมันตีมัน
ตีอยู่ตีแม่งตีดิกูไข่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 กูตาย
ตีมันตีมัน
ใครร่วงอ่ะ
มีคนตก มีคนตก
ใครร่วง คุณแม่เอาผมปีสุดท้ายแล้วว่า
ตัวมันใหญ่
วางวางไว้วางของไว้วางของไว้วางของไว้
ปากกลับ กลับ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า ไอ้โค
เงียบแล้วมันวิ่งมากัดกูได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
แล้วมันอยู่ในยานไอ้เต้นคุณไม่เอาจะไปยังไงอ่ะ
ชิบหายดิอันเนี้ย ไม่เป็นไรคุณแม่มีพวก <laughs> คุณแม่เดี๋ยวโดนเฮ้ยคุณแม่โอ้
เชี่ยเลยไม่ใครไม่เปิดประตูวะไอ้เชี่ย
ไม่ เฮ้ยเป็นไงบ้าง
ผมจะแมงมุม ไม่ผมไปดูแล้วมันเอ้ยคุณเอากุญแจไปคุณเอากุญแจไป มันจะมีห้องที่ต้องใช้กุญแจ
โอเค ทางนี้มาดูยัง
หืม
ดูหมดแล้วเหรอ
ตรงนั้นยังไม่ได้ดูห้องเลยนะ
เฮ้ยขึ้นข้างบนยังอ่ะคุณ
ลองขึ้นไปดูดิ
มันคืออะไร
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ลองรักนางพญาที่ยิ่งกว่านางฟ้า
คุณลงมาคุณอยู่ไหนอ่ะ
เส้นบอกหน่อยคือตัวอะไร คือแมงมุมไอสัตว์
กลับทางไหนกลับทางไหน กลับทางไหน
เฮ้ยมาโอ้ ยานดับ
ยานดับ เป็นฝ่ายยาน
ยานดับยานดับ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ได้ไงไม่บอกกันเลย คุณเล่นอีกชิ้นนะอีกชิ้นนะ
อีกชิ้นอยู่หน้าประตู
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา เฮ้ยถอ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 ยอันตรายอันตราย เทพทอกำลังลงมาสถิต เอ้า ใคร <laughs> โดนอะไร
คุณแม่โดนฟ้าผ่าซ้ำ เอาไงจะตอบปะ
ไปไปดีกว่าว่ะสุด
แต่
อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ปลอดภัย ก็มันล็อกอ่ะ
อืม กูกำลังจะไปคุณแม่ล่วงตายโอเค very good น่าจะดูทางป่ะ
หืมมามาไปหามา
ดูทางไหม
เออเดี๋ยวไปคุณแมวสองคนแล้วกันเอาคุณแมว
เอาไปสามอ่ะ
ชาร์จแบตยังชาร์จแบตยัง
ชาละชาละ
ไปกัน
ฝนตกนะระวังนะคุณแมว
เฮ้ยมันมีผึ้งมันมีผึ้ง อุ้ยมีผึ้งสองลังเลย
หยิบ มันหยิบได้นะ
ใช่มันมันหยิบได้แต่ต้องต้องมีคนล่อผึ้งกันดิ
หยิบ หยิบเอาไปทิ้งที่อื่นอ่ะถือเอาไปทิ้งที่อื่นมันจะได้ไม่อยู่ใกล้ยา
อุ้ยร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเลยเว้ย
ใช่หรอ
เออ
อะไรอ่ะ
ลังผึ้งไงคุณเอาปะ
แล้วเราเราปืนซับกันได้ป่าวะอยากรู้อ่ะ เอาไปฉายส่องดิคุณแมว
ล่อไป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 
โอ้ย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 
โอ้
อุ้ยรวย
ผมเจ็บอ่ะอ่ะผมดูทางให้
ไม่ไอ้เต้นไอ้เต้นอ้ายไอ้เต้น
กูไป
อะไรกู อะไรกู เอาเอาแค่นี้เดี๋ยวไม่เรามีอีกรังหนึ่งเราไม่เอาให้ครบป่ะ
อ่ะไปไปคุณแท็กซี่ไป
เรามีแค่นี้เราไม่เอาให้ครบป่ะ
กูกลัวตาย
สองให้หน่อยครับ
ไม่มีละ
ตันปะ โอ้โหวิ่งกันน่ากลัวแบบ
ไม่เป็นไรตายก็ตายใช่ปะ
ไม่ไม่ได้
หมดเลยเมื่อกี้หมดเลยไงประเด็นนะลงของแก
เฮ้ยเจอเดี๋ยวเก็บให้
โอ้ โห
เก็บให้เอา
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
แมงมุมแมงมุม
แมงมุมแมงมุมแมงมุมเอ้ยถือปืนดิถือปืน
ไม่แบบนานๆทีเล่นไง
ถือแล้วเดี๋ยวซันนะ
เล่นมาตันดิ
ไปไปไปตีหนึ่งคนเท่านั้นหนึ่งคนตีเร็ว
เต้นสอนมาตันนานๆนะเต้น
ไปไปไป go go go
อืมอืมอืมเอาซะไอ้เหี้ยไม่ตัด
โอ้ย
มันไม่ตายมันถึงจังอ่ะ
สัตว์
ไอ้เหี้ยถึงเกิน